วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ย้อนรอยคดีดังศักดิ์ปากรอแขวนคอยกครัว5ศพ เมื่อวันที่ 25 เมษายน ปี 2540 ได้เกิดคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่จังหวัดสงขลาซึ่งอยู่ไม่ห่างจากหาดทรายแก้วมากนัก เมื่อเพื่อนร่วมงานของนายประภาสบุญทวีหัวหน้าสถานีอนามัยบ้านละวะได้เดินทางไปหานายประภาสที่บ้านแต่เรียกยังไงก็ไม่มีคนมาเปิดประตูเพื่อนร่วมงานเห็นว่าผิดสังเกตจึงเข้าไปข้างในบ้านแต่ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นต่อหน้าต่อตา สิ่งที่เขาเห็นอยู่เบื้องหน้าเป็นภาพอันน่าสยดสยองและสลดใจเป็นอย่างมากเขาพบศพของครอบครัวบุญทวีถูกแขวนคอกับราวบันไดถึง4ศพ เมื่อได้รับแจ้งเหตุว่ามีการฆ่ากันตายเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สิงหนครจังหวัดสงขลารีบเข้าตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุทันทีพบศพของนายประภาสบุญทวีอายุ 43 ปีและลูกชายอีก3คนมีอายุตั้งแต่ 13 ปี 11 ขวบและ 9 ขวบทั้ง 4 ถูกแขวนคอกับราวบันได ส่วนชั้นบนของบ้านพบศพของนางเจียมจิตบุญทวีซึ่งเป็นภรรยาของนายประภาส สภาพศพถูกมัดมือมัดเท้าบริเวณศีรษะและใบหน้ามีบาดแผลถูกของแข็งกระแทกอย่างแรงเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนของตนเองเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าทั้งหมดน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 ชั่วโมง นายประภาสเคยทำงานที่สถานีอนามัยมาแล้วหลายตำบลด้วยกันเขาจึงเป็นที่รู้จักของชาวบ้านในอำเภอสิงหานครเป็นอย่างดีชาวบ้านหลายคนที่ได้ยินข่าวนี้ต่างพากันตกใจอย่างมากเนื่องจากนายประภาสและครอบครัวไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้ใดมาก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องเร่งไขปริศนาให้ได้โดยเร็วเพราะเป็นคดีสะเทือนขวัญสำหรับชาวสงขลาเป็นอย่างมากตำรวจนักสืบมือดีจากกองปราบปรามหลายนายถูกส่งตัวมายังพื้นที่เพื่อติดตามหาเบาะแสของคนร้าย การสืบสวนของเจ้าหน้าที่เป็นไปอย่างมืดมนเพราะไม่มีใครเห็นเหตุการณ์วันเกิดเหตุร่องรอยของคนร้ายที่ได้ทิ้งไว้ก็มีน้อยเหลือเกินการตายอย่างโหดเหี้ยมของครอบครัวบุญทวีสร้างความหวาดกลัวให้ชาวบ้านในละแวกนั้นทำให้ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าออกมาเป็นพยานเนื่องจากกลัวว่าตนเองจะไม่ได้รับความปลอดภัย ผ่านมาแล้ว 20 วันยังไร้วี่แววตัวคนร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานด้วยภาวะที่กดดันเนื่องจากสังคมคาดหวังกับการทำงานของตำรวจไว้มาก แต่จากการสืบสวนที่ผ่านๆมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับคว้าน้ำเหลวมาโดยตลอดแต่ในที่สุดปริศนาที่มืดมนมาเป็นเวลานานก็เริ่มมีประกายขึ้นมาบ้างเมื่อชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เริ่มมีเบาะแสของคนที่น่าจะเป็นคนร้าย ต่อมาไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับตัวนายแสวงสุวรรณมณีซึ่งเป็นผู้ต้องหาฆ่านายสมบุญล้วนเจ้าหน้าที่สงสัยว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรม5ศพแต่หลังจากสืบสวนอย่างละเอียดแล้วมีพยานยืนยันแน่ชัดว่าวันเกิดเหตุนายแสวงดื่มสังสรรค์อยู่ที่ชายทะเลโดยมีพยานยืนยันตรงกันหลายสิบปาก แต่ชาวบ้านแถวนั้นรู้ดีว่านายแสวงเป็นนักเลงและมีคดีติดตัวอยู่หลายคดีเคยก่อวีรกรรมยิงคู่อริมาแล้วหลายครั้งหลายหนทำให้ชาวบ้านไม่กล้าออกมาให้การกับตำรวจเนื่องจากกลัวอิทธิพลของนายแสวงเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องตัดไฟแต่ต้นลมในคดีฆ่าคนตายเพื่อต้องการนำตัวนายแสวงออกจากพื้นที่เพราะเจ้าหน้าที่เชื่อว่าตราบใดที่นายแสวงยังอยู่ในพื้นที่จะไม่มีชาวบ้านคนไหนมาเป็นพยานอย่างแน่นอน หลังจากนายแสวงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวไปดำเนินคดีที่กรุงเทพในที่สุดแสงสว่างจากปลายอุโมงค์ก็เปล่งประกายออกมา มีชายชราคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงกับหมอประภาสได้เล่าถึงวันเกิดเหตุให้กับเพื่อนบ้านฟังเพื่อนบ้านคนดังกล่าวจึงตัดสินใจไปเล่าให้กับนายอำเภอฟังนายอำเภอจึงได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อนัดเจอกับพยานคนนี้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา ชายชราได้ให้การกับตำรวจว่าเห็นวัยรุ่น2คนอยู่ที่บ้านของนายประภาสช่วงค่ำของวันที่ 25 เมษายน ซึ่งคนร้ายทั้งสองคนหนึ่งมีผิวคล้ำส่วนอีกคนผิวขาวชายชราไม่เคยเห็นพวกเขามาก่อนและตนเองมั่นใจว่าวัยรุ่นทั้งสองคนไม่ใช่คนในละแวกนี้และชายชรายังยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่ขอไปเป็นพยานในศาลเนื่องจากตนเองอายุมากแล้วและกลัวจะไม่ได้รับความปลอดภัย ปริศนาเริ่มถูกคลี่คลายออกมาเรื่อยๆเมื่อญาติของผู้ตายได้ให้การกับตำรวจเพิ่มเติมว่าสร้อยคอทองคำหนัก2 สลึงพร้อมกับจี้เล็กๆของภรรยานายประภาสได้หายไปและที่สำคัญคือพระเครื่องที่นายประภาสและครอบครัวร่วมกับเจ้าอาวาสวัดป่าขาดได้จัดสร้างเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวบ้านได้หายไปทั้งหมด เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบเบาะแสจึงรีบเดินทางไปหาเจ้าอาวาสวัดป่าขาดและได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า เจ้าอาวาสได้มอบพระเครื่องเกือบ400 องค์ให้กับนายประภาสเอาไว้ ทำให้ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายได้นำพระเครื่องทั้งหมดไปด้วย ซึ่งตำหนิของพระเครื่องดังกล่าวเมื่อใช้แว่นขยายส่องอย่างละเอียดจะพบว่าด้านหลังของพระเครื่องจะมีการสลักชื่อของหมอประภาสเอาไว้ และพระเครื่องนี้เองที่เป็นกุญแจสำคัญทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าถึงตัวฆาตกรที่แท้จริงได้ เมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้วางแผนหลอกล่อคนร้ายโดยการตระเวนเช่าพระรุ่นดังกล่าวในราคาสูงแล้วนำมาแจกจ่ายให้ตำรวจในพื้นที่และผู้นำท้องถิ่นในจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่ตั้งใจเอาไว้ว่าต้องการให้พระรุ่นนี้เป็นที่ต้องการของตลาดพระเครื่องเพื่อหลอกล่อให้คนร้ายที่ขโมยพระเครื่องไปนำออกมาจำหน่าย ภายในเวลาไม่นานนักเหยื่อก็ติดเบ็ดเข้าอย่างจังเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านรายหนึ่งที่อำเภอทานโตจังหวัดยะลาว่ามีวัยรุ่น2คนนำพระเครื่องดังกล่าวมาขายให้ตัวเองซึ่งหนึ่งใน2วัยรุ่นชื่อศักดิ์ปากรอหรือนายเลืองศักดิ์ทองกุลอายุ 22 ปีบ้านอยู่ที่ตำบลปากรออำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา วันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2540 หลังจากเจ้าหน้าที่สืบทราบว่านายศักดิ์ปากรอได้เดินทางหลบหนีไปอยู่กับญาติที่จังหวัดกาญจนบุรีเขาถูกจับกุมตัวไว้ได้ขณะที่กำลังยืนอ่านข่าวของตัวเองอยู่พอดี ศักดิ์ปากรอถูกนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปแถลงการจับกุมที่กรมตำรวจ ถือเป็นครั้งแรกที่ประชาชนคนไทยได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของคนร้าย ศักดิ์ปากรอได้อ้างเหตุผลที่ต้องฆ่าครอบครัวบุญทวีว่า นายประภาสได้ติดหนี้ตนเองเป็นเงินกว่า1 ล้านบาทซึ่งเป็นหนี้จากการพนันเมื่อไปทวงถามแต่กลับได้รับการบ่ายเบี่ยงจึงตัดสินใจลงมือฆ่าด้วยความโกรธ ส่วนสาเหตุที่ต้องฆ่าเด็กด้วยเนื่องจากกลัวเด็กทั้งสามจดจำใบหน้าของตัวเองได้ และนี่คำสารภาพครั้งแรกต่อหน้านักข่าวในวันนั้น วันต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมตัวนายสงกรานต์แก้วอุบลหรือไอ้จ่องที่จังหวัดสงขลาไอ้จ่องเด็กม.5 วัยเพียง19 ปีรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ว่าลงมือกันแค่2 คนซึ่งส่วนใหญ่ศักดิ์ปากรอเป็นคนลงมือทำด้วยตัวเอง วันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2540 เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัว2ผู้ต้องหามาทำแผนรับคำสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุเหตุการณ์ในวันนั้นมีประชาชนนับหมื่นคนมามุงดูโฉมหน้าของคนร้าย ศักดิ์ปากรอถือเป็นฆาตกรที่โหดเหี้ยมคนหนึ่งของประเทศไทยตลอดระยะเวลาการทำแผนใบหน้าของเขาไม่ได้แสดงถึงความรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปเลยสักนิดเขาดูนิ่งเฉยและเลือดเย็นซึ่งต่างจากไอ้จ่องที่ใบหน้าซีดลงไปอย่างเห็นได้ชัด ก่อนวันทำแผน1 วันเจ้าหน้าที่ทำการเค้นสอบผู้ต้องหาอย่างหนักจนในที่สุดผู้ต้องหาจึงสารภาพว่าความเป็นจริงแล้วเขาได้ข่าวมาว่านายประภาสขายวัวชนได้เงินสดมากกว่า1 ล้านบาทจึงวางแผนไปปล้นส่วนคำสารภาพก่อนหน้านี้เป็นกลอุบายเพื่อต้องการอำพรางคดีเท่านั้น หลังจากศักดิ์ปากรอเชื่อว่านายประภาสมีเงินจำนวน1 ล้านบาทจึงได้ชักชวนนายสงกรานต์ไปปล้น เมื่อไปถึงบ้านนายประภาสกลับไม่พบเจอใครทั้งสองจึงนั่งรออยู่บนแคร่หน้าบ้านอย่างใจเย็น ช่วงเวลา 16:30 น.ลูกชาย2 คนของนายประภาสขี่รถจักรยานยนต์กลับมาที่บ้านศักดิ์ปากรอแกล้งขอดื่มน้ำเมื่อเด็กทั้งสองคนเผลอจึงจับมัดมือมัดเท้าและปากแล้วอุ้มขึ้นไปขังบนชั้น2ของบ้าน ช่วงเวลา 17:15 น.นายประภาสกลับมาถึงบ้านศักดิ์ปากรอจึงออกกลอุบายโกหกว่ารถจักรยานยนต์ของตนหายไปและขอร้องให้นายประภาสช่วยตามหาเป็นจังหวะที่ชลาเพื่อนบ้านเดินมาพูดคุยกับนายประภาสพอดีก่อนจะขอตัวกลับ อีกไม่นานนักลูกชายคนโตของนายประภาสก็กลับมาถึงบ้านพอจังหวะที่นายประภาสไม่ได้ระวังตัวคนร้ายทั้งสองจึงใช้ปืนจี้เอาไว้แล้วมัดมือมัดเท้าและมัดปากก่อนจะนำไปขังไว้คนละห้องกับลูกชายทั้งสอง หลังจากนั้นศักดิ์ปากรอได้หลอกล่อลูกชายคนโตให้ไปหลังบ้านแล้วใช้ปืนจ่อที่ศีรษะก่อนที่จะนำตัวไปมัดไว้ร่วมกับนายประภาส ช่วงเวลา 18 นาฬิกาภรรยาของนายประภาสกลับมาถึงบ้านแต่ถูกศักดิ์ปากรอใช้ปืนจี้เธอขัดขืนและวิ่งหนีไปที่ห้องนอนอีกห้องซึ่งติดกับห้องของนายประภาสแต่ศักดิ์ปากรอวิ่งตามไปจับตัวไว้ได้ทันเธอจึงถูกมัดมือมัดเท้าและปากไว้คนเดียว หลังจากคนร้ายจับสมาชิกครอบครัวบุญทวีได้ทั้งหมดวินาทีสังหารโหดก็ได้เริ่มต้นขึ้น คนร้ายพยายามข่มขู่ถามที่ซ่อนเงินจำนวน1 ล้านบาทแต่สองสามีภรรยายืนยันตรงกันว่าไม่มีเงินจำนวนนี้อยู่จริงศักดิ์ปากรอเข้าใจว่าทั้งสองคนโกหกเขาจึงโมโหอย่างมากก่อนตัดสินใจฆ่าภรรยาของนายประภาสเป็นคนแรก คนร้ายเอาหัวของภรรยาของนายประภาสโขกกับเตียงเหล็กต่อหน้าต่อตาผู้เป็นสามีนายประภาสพยายามร้องขอให้ศักดิ์ปากรอฆ่าตนเองแทนแต่ก็ไม่เป็นผล ส่วนไอ้จ้องที่อยู่ชั้นล่างของตัวบ้านมันมีท่าทีตกใจอย่างมากมันพยายามตะโกนบอกให้ศักดิ์ปากรอหยุดลงมือแต่มันก็สายไปแล้วคนร้ายใช้สายไฟปลอกเปลือกมัด4คนพ่อลูกรวมกันเอาไว้ก่อนทำการช็อตไฟฟ้าถึง2ครั้งแต่ก็ไม่เป็นผลเนื่องจากเครื่องตัดไฟอัตโนมัติทำงานเสียก่อน ศักดิ์ปากรอจึงเปลี่ยนวิธีสังหารเหยื่อนั่นก็คือแขวนคอเริ่มจากผู้เป็นพ่อเป็นศพแรกตามด้วยลูกชายคนต่อๆมาส่วนศักดิ์ปากรอนั่งสูบบุหรี่อยู่บนโซฟานั่งดูชีวิตของพ่อลูกที่กำลังดิ้นทุรนทุรายขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตาของตัวเองเจ้าหน้าที่ตำรวจยอมรับว่าศักดิ์ปากรอเป็นฆาตกรโหดเหี้ยมที่สุดคนหนึ่งเขาไม่เคยสำนึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งต่างจากผู้ต้องหาคนอื่นถึงแม้จะยิงคนมาจำนวนไม่น้อยแต่เมื่อถูกจับได้ก็ยังมีความรู้สึกผิดอยู่บ้าง แต่สำหรับศักดิ์ปากรอเขาเป็นนักฆ่าเลือดเย็นไม่สะทกสะท้านกับสิ่งที่ได้ทำลงไปเขาไม่ยอมแม้แต่จะกราบขอขมาศพด้วยซ้ำเมื่อคดีเข้าสู่ชั้นศาลศักดิ์ปากรอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและตัดสินใจสู้คดีแต่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ตัดสินประหารชีวิตซึ่งในเวลาต่อมาศาลฎีกาได้ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตส่วนนายสงกรานต์หรือไอ้จ้องรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาศาลชั้นต้นจึงตัดสินจำคุกตลอดชีวิตส่วนเงินจำนวน1 ล้านบาทนั้นที่นายศักดิ์ปากรอเชื่อว่าหมอประภาสได้ซ่อนเอาไว้ความเป็นจริงแล้วหมอประภาสยังไม่ได้ขายวัวชนอย่างที่ศักดิ์ปากรอเข้าใจเงินจำนวน1 ล้านบาทจึงยังไม่มีอยู่จริงๆส่วนที่มาของความโหดเหี้ยมอำมหิตเกินมนุษย์มนาของศักดิ์ปากรอนั้นสาเหตุมาจากสมัยยังเด็กบ้านของเขาถูกโจรปล้นถึง2 ครั้ง2 คราและเขาเคยถูกทำร้ายร่างกายและถูกจับมัดมือมัดเท้าทำให้เขาเก็บกดฝังใจมาตั้งแต่เด็กนอกจากนี้สมัยโตเป็นวัยรุ่นอายุได้16 ปีเขาเคยมีปากเสียงกับเพื่อนบ้านเพราะวัวของเพื่อนบ้านเข้ามากินผักในสวนของตนศักดิ์ปากรอจึงแอบเอาเชือกไปมัดคอวัวตัวนั้นแล้วชักลอกขึ้นไปแขวนคอวัวบนต้นไม้จนตาย และก่อนหน้านี้เขายังเคยเป็นทีมปล้นฆ่าลูกเรือชาวประมงโดยจับเหยื่อมัดมือมัดเท้าแล้วโยนทิ้งลงทะเลก็ทำมาแล้ว ส่วนความสามารถในการใช้เชือกได้ดีเป็นพิเศษนั้นซึ่งปกติแล้วเงื่อนลักษณะนี้จะต้องฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเท่านั้นส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มของทหารเช่นนาวิกโยธินและกลุ่มของทหารพราน จากการสอบถามนายศักดิ์ปากรอเขายอมรับว่าได้รับการฝึกฝนเงื่อนชนิดนี้มาจากน้าชายเขาซึ่งเคยเป็นทหารพรานมาก่อน เงื่อนที่นายศักดิ์ปากรอใช้แขวนคอเหยื่อทั้งหมดเป็นเงื่อนชนิดเดียวกันซึ่งในกลุ่มทหารจะเรียกเงื่อนชนิดนี้ว่าเงื่อนพิรอดหักคอซึ่งเงื่อนชนิดนี้มักใช้กันมากในกลุ่มคนเดินป่าและชาวประมงรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทางการทหารถือเป็นเงื่อนที่มีประโยชน์มากเพราะมีความแข็งแรงสูงและมีความเหนียวแน่นแกะออกได้ยากสามารถรับน้ำหนักได้ดีเหมาะแก่การผูกเปลผูกเรือผูกเชือกสำหรับไต่ข้ามแม่น้ำรวมไปถึงการผูกเพื่อจับเชลยหรือตัวประกัน หลังจากศักดิ์ปากรอได้รับการปล่อยตัวเขาเปลี่ยนชื่อแล้วไปอยู่ในสังกัดซุ้มมือปืนชื่อดังในอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาและรับงานเป็นมือปืนคุ้มกันนักการเมืองท้องถิ่นรายหนึ่งหลังจากนั้นได้ย้ายภูมิลำเนามาพักอาศัยที่อำเภอสะเดาเพื่อติดตามนักการเมืองท้องถิ่นในอำเภอสะเดา ล่าสุดวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2558 เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สะเดาจังหวัดสงขลาได้รับแจ้งว่า ได้เกิดเหตุยิงกันในย่านถนนร่วมใจ 2 เขตเทศบาลเมืองปะดังเบซาเจ้าหน้าที่จึงรีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบคนเจ็บถูกยิงและนำตัวส่งโรงพยาบาลทราบชื่อคือนายเนติราชนพวงศ์อายุ 39 ปีชาวจังหวัดสงขลาส่วนชื่อเดิมคือนายเรืองศักดิ์ทองกุลหรือที่ทุกคนรู้จักกันในฉายาศักดิ์ปากรอเขาคืออดีตผู้ต้องหาฆาตกรรม 5 ศพครอบครัวบุญทวีเมื่อหลายปีก่อนเขาถูกคนร้ายยิงที่หน้าอก2 นัดซ้อนและเสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลเนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหว ปิดฉากฆาตกรโหดเหี้ยมที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยผู้มีนามว่าศักดิ์ปากรอ พบเจอกับผมได้ใหม่ที่เรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ